กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด Mai Phattaraporn ลำดับที่ ศูนย์สี่แปด ครั้งที่ แปดสิบสาม วันที่ 31 มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บัดนี้ครั้งที่ แปดสิบสาม ตรงกับวันที่ 31 มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า ภัทรพร เฟื่องทอง ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป สมันตาจักกะ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถอิอาทิกคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สะเกสุ วิหะระติ กะปิวะลตุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ ปัสสิง สัตถิง ปัญจะมาเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จารุกาธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตา โหติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัตถโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโวจะ เอตทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สะเกวิสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหาตา ภิกขุสังเฆ สัตภิกขุสังเฆนะ สัตถิง ปัญจมาเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จารุกาธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตาโหติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิ เยนะ ภควาเตนุปสังกะเมยามะ อุปกะสังกะมิตวา ภควโตสันติเก ปัจเจกคถาภาเสยามาติ อัตถโขตาเทวตาเสยถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส ชมัญชิตังวา พาหัง ปสาเรยะ ปสาริตังวา พาหัง สมัญเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตา ภควโต ปัตระโต ปตุระหังสุ อัตถโขตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตะมหะ อิมังธัมมะสมยังทิทักขิตาเยวะ อัปปราชิตสังคันติ อัตถโขอปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคทังอภาสิ อัตราภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวาอินทรียานิรขันติปทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาขีรัง เชตวาปริคังอินทขีรังหัวจะมะเมชาเตจรัญจะสุทาวิมาราจักขุมาตาสุทันตาสูสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวหิสุอตีตามัทธานังรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยะภาภิมยหังเอตระหิอเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเต สิสามีภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนุ มานะสิกโรถะสาภาสิสามีติเอวัม ภันเตติโขภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเต ตะทโวจะ สิโลกะมนุกัสสานัง สิโลกะมนุกัสสามิยถะกุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวรรีนาโรมหังสาสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนะมนาวิรา ปโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัฏเวตโตอมันติยสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชินาถภิกขโว เตจะอาตปะมะกะลุงสุทวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุละหุยานังอมานุสานทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสะอัฏฐสัตริงสตังเอเกสาสานังอมานุสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายวิวัคตนาวาจักขุมาตโตอมันติยสัทธาสาว เกสารเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชินาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวายขากุมมากปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาหิมวตายขานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโน โมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สาตราคิลาติสหัสสายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอิเตเตโสรสหัสสายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานา อภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวนปุลสะนิเวสนังพโยนังสตะสาสังยขานังปยุปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชารัตตรัตโถภาษาสติ คันธปนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทมานามหภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังทิขินันจทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทมานามหภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง พันฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทมานามหภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะ ภะโวอินทมานามห พลังอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุระปุริมาทิสังทัตถรัตโถทิขีเนนะวิรูหโกปัญฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทันทัลละมานาอัฏฐังสุวเนกปิรวัฏเวเตสังนายาวิโนทาสาอาภูวันจะนิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะ กินโนมันทุนิมันทุจะ ปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโธจะมาตาริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาภูปัญจสีโขเจวะติมพรูสุริวัชชาเอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสาราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูณภาษานาคาเวสาราสหตัชกากัมภาส สัตตะสาระตะลาอาคูปายคาสหยาติภิยามุนาทัตตะรัฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานา โคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัจฉปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนาโตเขมามากาสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสลมากังสุพุทธังชิอุตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุตาอสุราสิตาภาตโลภวสัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชาพิสะ มหาชิสมาอสุราธานะ เวคสาเวปจิตติสุจิติจะมหาราธานมุจีสหสาตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนัง ลาหุพัทธมุปาคมุงสมายโยธานิพัทธันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาจะปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสตากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังวันทูจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันดามาคูปุรขิตาสุริยสูปานิธาเทวาสุริยมาคูปุรขิตานักขตานิปุรขิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอาถาคูสาคูเทวาชลมัคขิสิขาริวะอาริกทาจะโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโน ทัสเสเตสัสทากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตตมา ขิตตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานาตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกุณังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามัตตาหาราพชามิสกายายสัสสิโนทนายังอาคาปชุโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสตายามากัตถกาจะยสัสสิโน สัมพิตกรา รามาเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานารติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานาตะวันนิโนนามันวะเยวะอาคันชุงเยจันเยทะทิสาสหปาวุชะ ถะชาติมัคขีรังโอคตินนามนาสวังทักเขโมฆาตรังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุภรหมาพระมัตโตจาบุตตาอิทิมโตสหสันนัง สันนังกุมาโลติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสสะพระหมโรกานังมหาพระหะ ทิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสธาอิสราอาคูปัญเจกวสวัตถิโนสเตสัญจะมัชโตอาคาหาริตา หาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระหะภะเกมาลาเสนาอภิกาบิปัสสะกันนาหัสสะมันทิยังเอถะคันนาหัตถพันธถะราเคนะพันธุวัตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวบุญจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกนหาเสนังอเปสยิปานินา ตะระมาหัจจะกัสรังกตวานะเทระวังยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตสาวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังพุทโธอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวิวัคตนาวาจักขุมาตตัวมันติยสัทธาสาวเกสรณีละเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชนาถะภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาทนัง วิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิเชตะสังขามาพยาตีตายสัสสิโนเทาโมทันติสหภูเทหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ หกบทสวดจุลชัยยปรกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายปรเมสุราสิทธิพระมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรักขกาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพระหมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทนีนาทินาที ชัยยะชัยยะข้าคนละตนละนิสัยนิรันใสเสนาเมรุราชรพนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีรโสภีนาเคนทนากีปีศาจภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนิมิตตาโรคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธา ธานมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตรา ชัยยะชัยยะจำปาทินาคากุลละคันธะ ชัยยะชัยยะคัจฉคนนตุรงสุกะรุภุชงสีหพยัคฆาทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีอุปะ นะสุทินารตี ชัยยะสยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตเรสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสะตินสทา ชัยยะชัยยะมังกรารัญญาภวัคเค ชัยยะชัยยะวรุณยเข ชัยยะชัยยะรักขเสสุรพิชเตชา ชัยยะชัยยะพระหะเมน ทาคณา ชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะพระหมะสุรักโข ชัยยะชัยยะนาโควิรูหโกวิรูปโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ วักอักขิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตถโก อัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิออิสิโนสาวกาสพเพชยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมาลสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา พระมหาคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมาลสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมาลสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมาลสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุ ปันนะคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมาลสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิยาชยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมาลสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพระหะมาคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปลังเกสีเสปะทะวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิขังพระหมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานาลพันตเถปทักขิเน เอเตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตากาเรปวสันตุวสังวสาวราหกา โลคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุสสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุ ยะถาระหัง เจ็ด บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติ เชตะวะเนอนาคปิณฑัสสะอาราเมตัตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขารานิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมจติ อภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอาจาจิกขติเทเสติปันถเปติภิ ปัฏฐเปปิวิวรติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังขารานิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมจติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอาจิคติ เทเสติปัญญาเปติปันถเพติวิวรติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมจติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันถเปติวิวรติวิภชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะโมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ แปด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานะวาคะเมยยะ นัปปะติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตนัญจะ อนาคตัง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโย ธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหีรัง อสังกุปปัง ตังวิทา มะนะพะรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะ กิจจะกาปะมังโก ชัญญา มะระณัง สุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะการพากเพียรต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีแก่เรา เออังวิหาระมาตาปิง อโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม เก้า บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ตนไม่ควรถือว่าเป็นตัวเป็นตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมะยามมาริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุนชโท อันทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจดั่งท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวายะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรัชชันตุ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสะโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายอย่างเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรตันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตาย มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมะริสสามิ เรากำลังจะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย สิบ บทสวดเมตตายังกิญจิ Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo. บทสวดหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. สิบสอง บทปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇinā pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. สิบสาม บทตัว สิบสาม บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. สิบสี่ บทสุมังคลคาถา Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสตถี โหนตุ นิรันตรัง โหนตุ สัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสตถี โหนตุ นิรันตรัง สัพเพพุทธา ภรปตา ปัจเจกนันจะยัง พลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธา ภรปตา ปัจเจกนันจะยัง พลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภรปตา ปัจเจกนันจะยัง พลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า Mai Phattaraporn เฟื่องทอง และครอบครัวของข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาล อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ